อาลาวไก่ อาลาวยิง
อันแป๊กโยมไปนี่
ลงเด้อโนเอ้ย แน่ ลงไปยายแสนโนลูเอ้ย มองมาก แน่
มองละ จีติงมาให้เด้อแกแน่นี่ไอ้
แน่ จิงจีเมืองอุบล เทือกระมอลอันอาเบนเด้อ จิงจีแตงเลยเฮ้ย สุ
กกระเดียร แม่สุกกะรับรู้เด้อ แม่ให้ แม่ให้จีโตนเด้อ
มาบวยไปคุยไปคุยแม่เด้อ ไอ้พวกบุญเจ้า ไอ้
ไอ้ประกาศละ ไอ้ประกาศละ ไอ้ประกาศละ
วิถีชาวบ้าน ปีใหม่ต้องมาไหว้ปู่ย่าตายาย
แม่ให้งอยน้ำหวานอยู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
เด้อ จ้า จ้า จะงอยลงไปยายแสน กลัวปัญหากันดี ก่อนเจ้า เจ้าคารวะเนี่ย จริงๆ เดินทางก็อ่อนตลอดปลอดภัย
สวยเด้อ ไอ้สวยบ่ อันโน มีตัวเบื่อตัวกะ
อันนี้แล้วเลย
อันนี้แล้วเลย
อย่าอันนี้โวกลอเด้อ โวกลอยายมาจะไหวเลย รถก็ไอ้จีแล้ว โอ้ โวกลอได้ โวกลอเจ้าตาเลย
จะเคยก็ใกล้ๆ เนาะ
แต่ง
ตัวจะเลยเด้อ
ไปดักแม่ตัวยาย